สวัสดีครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ พอดีโทรศัพท์ตัดนะครับ เครื่องร้อนจัดอัดนาน อันนี้เหลืองชัยจอมพลครับ หายากนะครับ ไซส์สวยขายอยู่สามร้อยครับ
แล้วบอกถูกๆมาแล้วบาทค่ะ
ต้นนี้ไข่มุกเมคาครับสามร้อย รวยล้นฟ้าอีกต้นนะครับสามร้อย อันนี้เหลือง เหลืองอะไรวะ เหลืองอะไรนะพี่
เหลืองกาญจนาหรืออะไรนะไม่แน่ใจ
เหลือง เหลืองอะไรไม่รู้ครับจำไม่ได้ เดี๋ยวพวกโตทักพวกถามพ่อค้าอีกทีแล้วกันนะ นี่นางฟ้าครับดู ทำท่าจะป้ายเหมือนกันนะ ขายอยู่ต้นนี้ขอสองร้อยห้าสิบแล้วกันนะ เท่ากันกับต้นเมื่อกี้นะ อันนี้ศึกษาไอเหลืองราชพฤกษ์ครับ ราชพฤกษ์สามร้อย
เป็นแม่พันธุ์คนยังถามซื้อเลยน่ะก็ขายเลยน่ะเหมือนหนูเลยน่ะ
อันนี้ลูกไม้มีฮาร์ปครับดู ลูกไม้สวยจัง แต่ใบ ใบก็กำลังสวย ฟอร์มกำลังดี ขายอยู่สามร้อยครับ
เฮ้ยไอ้นั้น
นี้ลูกธาตุบางแก้วนะ เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ
ขาย
เขาแผงแดง สระกระถางก็สามร้อยครับ
นั่นขายอยู่กูขายไปแล้วตอนนั้นน่ะ
นี่ก็ลูกไม้สวยๆเลยนะครับ ดู ดูใบเขา ชั้นใบดีอยู่ ขายอยู่สามร้อยครับ ลูกไม้กัดเปอะหน่อยๆครับ ดูกำลังเปอะสองร้อยห้าสิบครับ สุดปรารถนาแต่เขาออกแผงเขียวหน่อยๆนะ ดู ฟอร์มใหญ่นะ ไซส์โต อันนี้ไปสามร้อยครับ ไซส์โตแล้ว นี่เป็นลูกไม้ด่างครับ ดูไม่ต้องลุ้นเลยด่างนะ เขาเหมือนไก่ครับ แต่เขาด่าง ขายอยู่สามร้อยครับ ดูตู้ดูตู้นี้มั้งนะ นี่ก็ลูกไม้นะครับ สวยๆครับดู สองร้อยห้าสิบครับ อันนี้ไม้กาบครับ สองร้อยห้าสิบ เป็นลูกไม้นะ กาบสวยๆเลยครับดู ไซส์โตครับ ไซส์กำลังพอสมควร สองร้อยห้าสิบนะ นี่ก็สองร้อยห้าสิบครับ สีแดง ไม้กาบ เผื่อคนชอบบอลกาบบอลมีแข้งนะ อันนี้อะไรนะพี่โบ
อินทรังสรรค์
บอลสีอินทรังสรรค์ครับ ดู ไม้หายากนะครับ ชื่อเป็นมงคลจังเลย ขายอยู่สี่ร้อยครับ มงคลสยามครับ มงคลสยาม แต่ว่าเขาแผงเขียวนะ เขาไม่ป้าย ไซส์โตนะครับ ก้านแข็งมาก ต้นใหญ่ เอาไปสี่ร้อยครับ ทองพันช่างครับ ทองพันช่าง สองร้อยห้าสิบครับ สุดรักครับบอลสีสุดรักแต่เขาไม่ด่างนะสองร้อยห้าสิบครับ สมิงพระรามต้นนี้ก็สองร้อยห้าสิบครับ พันดาวพันดาวสองร้อยห้าสิบ ต้นนี้กัดสีแล้วครับเอาไปสองร้อยห้าสิบเท่ากันครับพันดาว อันนี้ทับทิมเมืองจันทร์นะครับสามร้อย ตัวละสามร้อยนะครับทับทิมเมืองจันทร์นี่ก็สุดรักครับสองร้อยห้าสิบ ต้นนี้ก็ เหลืองอะไรแล้วพ่อค้าจำไม่ได้ ขายอยู่สามร้อยนะครับต้นใหญ่แล้ว มีชื่อครับพ่อค้าลืมชื่อไม้เยอะจัด อันนี้ สีสวรรค์ครับสีสวรรค์กำลังกัดสีนะ ต้นเดียวกระถางนึงมีสองต้นครับดู อ่ากระถางเดียวมีสองต้นครับขายอยู่สามร้อย นี่ก็สีปาดนะครับสองร้อย รัศมีเงินครับดู ไม้สวยมากครับรัศมีเงินดูป้ายป้ายสวยมากต้นแท้เลยนะครับขายอยู่หนึ่งพันบาทครับ นี่ก็ลูกไม้ลายไทยครับ เฮ้ยไม่ใช่ลูกไม้ครับเขามีชื่อบอลสีลายไทย เขาชื่อเขาบอลสีลายไทยขายอยู่สามร้อยครับ อาจารย์คงครับ ไอ้ต้นนี้อาจารย์มั่นครับ อาจารย์มั่นสองร้อย รัตนสินต้นนี้สี่ร้อยครับ รัตนสินต้นนี้ อ๋อต้นนี้มีคนจองแล้วครับสวยมากเลยต้นนี้ อันนี้อาจารย์คงครับ อาจารย์คงไม้กัดสีชมพูนะอาจารย์คงแยกหน่อครับต้นนี้ขายอยู่พันห้าครับ ลูกไม้เมล็ดธาตุบางแก้วครับ ไม้เมล็ดธาตุบางแก้วต้นเดียวมีสองกระถางนะครับดู นี่ให้ไปเลยครับสามร้อยสวยมากครับต้นนี้เสกัดสีชมพูสวยมาก อ๋อนี่เขาจองไว้อันนี้ เจ้าจักรพรรดิครับ ด่างนะแต่เขาด่างไม่เยอะ ด่าง ด่างหน่อยๆครับนี่ใบใหม่เขา ใบใหม่เขาก็ด่างครับแต่เขาด่างไม่เยอะขายอยู่ห้าร้อยครับ นี่เป็น เกาะเกร็ดลุ้นด่างครับ ขายอยู่ต้นละสี่ร้อย มีนี่อีกต้นนะครับเกาะเกร็ด เป็นชิ้นผ่าลุ้นด่างนะครับเกาะเกร็ด นี่ครับมีโอกาสด่างได้อยู่นะ คุณหญิงเตือนตาเตือนใจครับไซส์โต ขายอยู่สามร้อยครับ กัดสีสวยมากครับ สีสวรรค์สีสวรรค์ต้นนี้สามร้อย นพเก้าครับป้ายสวยๆเลยพันห้าครับ อันนี้นางเกา
เก้าห้าร้อย
สุริยาขายอยู่ห้าร้อยครับต้นนี้สวยมากครับ
สองฝั่งโขง
สองฝั่งโขงพันห้าครับกัดสีชมพูแล้วนะสวยๆเลยครับ
มหาดไทย
อันนี้มหาดไทยครับสามร้อย รัศมีเงินต้นนี้มีต้นนี้ต้นนะ ตัวนี้ขายอยู่ห้าร้อยครับป้ายทุกใบครับ ศิลาหุ้มทองแผงครับตัวนี้เจ็ดร้อยนะครับ
สาวนครสวรรค์
สาวนครสวรรค์ครับเป็นไม้ด่างนะขาวสาวนครสวรรค์ ต้องรอลุ้นด่างทีขายอยู่ห้าร้อยครับ
ท้อลำไพ
นี่เท้าลำไพ ลุ้นป้ายนะครับเขาป้ายมาหน่อยๆตัวนี้เอาไปหกร้อยครับให้ไปเลย
มีจังหวัดกระบี่ไหม
จังหวัดกระบี่ครับมีอยู่สองใบครับใบกลมกิ๊กเลยครับขายอยู่สามร้อย
ยุทธาสีแผง
อันนี้เป็น แตงโมครับบอลสีแตงโม ต้นโตเบ้อเร่อเลยครับแตงโม เอาโหใบนี้เพิ่งออกจากตู้มาเหี่ยวไปหน่อยแต่ก็ก็ฟื้นครับ เอาไป สี่ร้อยครับแตงโมต้นหนึ่งยักษ์เลย
ยุทธหัตถีแผง
ยุทธหัตถีแผงเขียวครับดู ต้นแบบไซส์ตั้งแม่เลยครับดูความใหญ่ของเขา เอาไปห้าร้อยครับยุทธหัตถี ไก่ฟลอริดาครับกัดสีสวยๆเลย กัดสีสวยๆเอาไป เท่าไหร่ดี สองร้อยห้าสิบ นี่เป็นลูกไม้คล้ายศิลาหุ้มทองครับ แต่เขากัดสีมีด่างทองมาแล้วดูฮะป้ายทองมาแล้ว ขายอยู่พันหนึ่งครับต้นนี้ นี่เป็นลูกไม้ใบประหลาดครับ มีด่างมีเปิดครับเป็นไม้ใบประหลาดดู เขาแผงมาจากอะไรไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าเพาะจากเมล็ดอะไรมา แต่เขาด่างสวยนะ ด่างสวยจังต้นใหญ่มากครับ ขายอยู่หนึ่งพันครับ นี่ก็ ลูกไม้เหมือนกันครับมีป้ายด่างๆต้นนี้เอาไป สามร้อยครับ เราไปดูตู้นี้กันบ้างไม้เยอะครับวันนี้คลิปตัดไปเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> สีปาดครับไซส์โตครับเอาไปสองร้อยห้าสิบตัวนี้ขอห้าสิบบาทครับโตหน่อย อันนี้ลูกทับมันแก้วอีกวันนี้ อันนี้ อันนี้เจ้าหญิงครับถ้าเขาป้ายจะเป็นเจ้าสาวนะ ขายอยู่สามร้อยครับเจ้าหญิง ทองพันช่างครับ ตัวนี้โตนะครับไปสามร้อยครับทองพันช่าง สุดปรารถนา ไซส์โตครับตั้งแม่เลยครับต้นเบลอเลย หัวหัวใหญ่อยู่ เอาไปเจ็ดร้อยครับต้นนี้สุดปรารถนา อันนี้บอลบอลกราบครับ บอลกราบเอาไป สองร้อยห้าสิบ สมิงพระราม ต้นละสามร้อยครับ ใหญ่มากเลยครับดู ไซส์เบ้อเร่อเลยนะสามร้อยทั้งสองต้นนะครับ อันนี้ นกสุดแสวง ไซส์โตครับสามร้อย เสือพานครับ เสือพาน เอาไปสองร้อยครับ นี่เทพอัศราครับ ต้นใหญ่นะไม้กาบเทพอัศรา ลุ้นด่างนะครับเป็นลุ้นด่างเอาขายอยู่สี่ร้อยครับไซส์โต เทพอัศรา นี่ลูกไม้อาจารย์ปอครับ ไม้อาจารย์ปอสองร้อยห้าสิบ ลูกธาตุบางแก้วครับลูกไม้เมล็ดนะธาตุบางแก้ว ตัวนี้ชมพูสวยมากครับ สามร้อยครับ นี่ก็ลูกธาตุบางแก้วเหมือนกันนะ ลูกธาตุบางแก้วทั้งนั้นเลยนะครับต้นละสามร้อยทุกต้นครับเดี๋ยวพ่อค้าให้ดู สวยๆอย่างนั้นเลยครับ ต้นละสามร้อยทุกต้นเลยนะครับลูกธาตุบางแก้ว ต้นนี้โหกัดสีก็สวยมากเลยครับ นี่ครับสวยสวย ครับให้เลือกดูทีละต้นนะครับเป็นลูกไม้เมล็ดธาตุบางแก้วนะครับ นี่ใบกลมอย่างกระธาตุบางแก้วเลยครับต้นนี้ ไม้เมล็ด
อย่าลืมทิ้งเบอร์โทรด้วย
ครับไม้จบแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกบบอลสี ฝากเบอร์โทรผมด้วยนะครับเผื่อใครสนใจติดต่อที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า ห้า เก้า แปด สี่ สาม เก้า สองครับ งั้นขอจบไลฟ์แค่นี้นะครับขอบคุณครับ